เอาใครอยากจะได้เงินดิจิตอลวอลเล็ตยกมือขึ้น วันนี้มีความชัดเจนแล้วนะครับ เมื่อทางรัฐบาลประกาศชัดเจนว่ากลุ่มเปราะบางบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและบัตรผู้พิการรับเงินตั้งแต่ ยี่สิบ กันยายนนี้เป็นต้นไปนะครับ คนที่ออกมาบอกเรื่องนี้ใช่ครับคนนี้ครับคุณพิชัยชุณหวชิระรองนายกและก็รัฐมนตรีคลังบอกโครงการดิจิทัลวอลเล็ตแจก หนึ่งหมื่น บาท อันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมนะแจกเงินสดนะครับรัฐบาลจะแจกให้กับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนและกลุ่มผู้พิการรวมแล้วเนี่ย สิบสี่จุดห้า ล้านคนก่อนคาดว่าจะโอนตั้งแต่ ยี่สิบ กันยายนเป็นต้นไปรายละเอียดอื่นๆโอนยังไงอะไรแบบไหนยังไงใจเย็นๆรอนายกรัฐมนตรีแถลงนโยบายต่อรัฐสภา สิบสองถึงสิบสาม กันยายนหลังจากนั้นจะบอกรายละเอียดที่ชัดเจนนะครับแม่คุณพ่อคุณแม่หลายคนนั่งฟังแบบนี้ยิ้มเลยนะครับรัฐมนตรีช่วยคลังจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ชี้แจงต่อที่ประชุมวุฒิสภาบอกว่ากำลังพิจารณาร่างพรบงบประมาณปี หกแปดเกี่ยวกับการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านโครงการดิจิทัลวอลเล็ต
เงินสมทบเงินชดเชย เงินสมทบของลูกจ้าง
ก็ย้ำว่ารัฐบาลเตรียมกรอบงบประมาณสำหรับโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเอาไว้แล้ว
รายจ่ายในการรักษาพยาบาลของ ลูกจ้าง
สี่แสนห้าหมื่นล้านบาทงบประมาณที่ยังขาดรัฐบาลจัดการบริหารจัดการจัดหางบประมาณ
ของรัฐข้าราชการ ทั้งหมดเนี่ยหกรายการนี้ ห้าแสน ห้าหมื่นล้านบาทครับกลมๆเป็น
ในส่วนที่สามารถทำได้
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เช่นปี หกเจ็ด
นะครับ ซึ่งเป็นงบประมาณที่มีความจำเป็นและก็มีการตั้งไว้ทุกปี
ที่ออกกฎหมายงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมหนึ่งแสนสองหมื่นสองพันล้าน
นี่คือสาเหตุที่ต้องตั้งเป็นงบกลางเพราะว่าเงินเหล่านี้เนี่ยเราไม่รู้ว่า
รวมไปถึงงบประมาณส่วนอื่นอีกประมาณสองหมื่นสามพันล้านบาท
สุดท้ายมันจะถูก direct ไปที่หน่วยงานไหน
เพื่อนำมาช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางในปลายเดือนกันยายนนี้
นะครับเพราะว่าอย่างเช่นเรื่องของเบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญ
และปีงบประมาณหกแปดก็จะมีการบริหารจัดการงบประมาณต่อไป
ก็ยังไม่ได้มีการเบิกจ่าย จนมีการเบิกจ่ายแล้วเราถึงจะรู้ว่า
ซึ่งคุณจุลพันธ์บอกแล้วนะครับว่าหลังปิดรับลงทะเบียนแล้ว
เม็ดเงินจะลงไปที่หน่วยงานใดบ้างและมีการกระจายทั่วในทุก หน่วยงาน
ผ่านทางแอปทางรัฐเนี่ยคือวันที่สิบห้า
กระทรวงทบวงกรม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
กันยายน
จึงไม่สามารถตั้งที่อื่นได้
รัฐบาลจะทราบจำนวนผู้ลงทะเบียนทั้งหมด
ตั้งกองทุน งบกลางเพื่อรอการเบิกจ่ายที่แท้จริง
โดยหักลบกลุ่มเปราะบางออกซึ่งก็จะทราบจำนวนผู้ขอใช้สิทธิ์ที่ชัดเจน
นะครับ ในส่วนของค่าใช้จ่ายอีกหกรายการครับค่าใช้จ่ายที่อยู่ภายใต้แผนงาน
ซึ่งจากจำนวนผู้ลงทะเบียนขณะนี้ ผ่านทางแอปทางรัฐคุณผู้ชมครับสามสิบสองล้านคน
พื้นฐานและก็แผนงานยุทธศาสตร์นะครับ
ยังไม่หักกลุ่มเปราะบางออกก็ยังจะอยู่ที่วิสัยในของรัฐบาลที่จะ
เช่นโครงการอันเนื่องจากพระราช เงินเลื่อนเงินเดือนเงินสำรองเงินสมทบเงินชดเชย
สามารถบริหารจัดการงบประมาณได้อะยี่สิบกันยายนนี้
นะครับ เงินสมทบของลูกจ้าง
สองกลุ่มแรกได้เป็นเงินสด หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
ค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ